จากทรราชสู่ผู้ปกครองที่ชาญฉลาด จักรพรรดิองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีน เขาคือใคร เมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์จีน เราก็จะพบได้ว่าในบรรดากษัตริย์สมัยโบราณ มีกษัตริย์เพียงไม่กี่พระองค์เท่านั้น ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ปกครองที่ดีและชาญฉลาด ในขณะที่กษัตริย์ส่วนใหญ่กลับเป็นผู้ปกครองที่โง่เขลาและไร้ความสามารถ รู้จักแต่การกิน การดื่มและการสนุกสนานเท่านั้น ในบรรดาจักรพรรดิมากมายหลายพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่รู้จักในเรื่องราวของความขยันหมั่นเพียร และรักต่อราษฎร จนได้รับสมญานามว่า ผู้ปกครองที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตาม ในช่วงบั้นปลายของชีวิตนั้น ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทรงกลายเป็นผู้ที่ไร้ความสามารถ ทรงห่วงใยแต่การกินการดื่มและความสนุกสนานตัวอย่างเช่น จักรพรรดิสุยหยางแห่งราชวงศ์สุย จักรพรรดิเสวียนจงแห่งราชวงศ์ถัง และจักรพรรดิเจียจงแห่งราชวงศ์หมิง อย่างไรก็ตามในช่วงรัชสมัยซุนลี่และยุคสงครามกลางเมืองของจีน มีจักรพรรดิองค์หนึ่งที่ไร้ความสามารถอย่างสิ้นเชิงในช่วงต้นรัชสมัยของพระองค์ แต่ต่อมากลับกลายเป็นผู้ปกครองที่ชาญฉลาดอย่างน่าอัศจรรย์ จนในที่สุดภายใต้การปกครองของพระองค์ อาณาจักรถึงจุดสูงสุดแห่งอำนาจ นี่คือตัวละครเอกที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือกษัตริย์เว่ยแห่งฉี ละเลยกิจการของรัฐเผชิญปัญหาทั้งภายในและภายนอก ในปี 357 ก่อนคริสตกาล ตู่เค่อฮวนแห่งฉีสิ้นพระชนม์ เสียนอินฉีพระโอรสได้ขึ้นครองราชย์ขึ้นเป็นกษัตริย์เว่ยแห่งฉี เมื่อขึ้นครองราชย์พระเจ้าเว่ยแห่งฉีทรงละเลยกิจการของรัฐ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเหล่าเสนาบดีและข้าราชการ พระองค์ทรงหันหน้าเข้าหาสตรีและดื่มสุรา จนนำไปสู่หายนะ อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตกอยู่ในมือของเหล่าเสนาบดี ด้วยความล้มเหลวในการออกคำสั่ง วินัยในราชสำนักเสื่อมทราม การทุจริตฉ้อฉลของขุนนางที่แพร่หลาย ความยากลำบากแสนสาหัสที่ตกอยู่กับประชาชน จนทำให้เกิดความขัดแย้งภายในรัฐที่ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเห็นอำนาจของฉีเสื่อมถอยลง รัฐที่เคยเป็นรัฐข้าราชบริพารได้แก่ฮั่น ฉู่ เจ้าและเว่ย จึงฉวยโอกาสรุกรานฉี ภายในปีเดียว ฉีสูญเสียเมืองไปหลายเมือง รวมถึงเมืองหยางกวน โอ้หลิง สวยหลิง และเจิ้นเฉิง ในทันใดนั้นฉีต้องเผชิญอันตรายที่ใกล้เข้ามาจนเกือบจะสูญสิ้นชาติ แต่โชคยังเข้าข้างในช่วงเวลาที่สำคัญ ด้วยความร่วมมือของซุนปิ้นและเทียนจีที่ได้ช่วยฉีให้พ้นจากอันตราย ตื่นขึ้นแล้วยอมรับคำแนะนำ หลังจากเผชิญอุปสรรคมามากมาย เหล่านักปราชญ์แห่งฉีต่างก็กังวลเกี่ยวกับอนาคตของประเทศชาติ กระนั้นกษัตริย์เว่ยแห่งฉีก็ยังคงดำเนินชีวิตตามปกติ และเลยกิจการของรัฐและหลงระเริงไปกับความสุขสำราญ เหล่าบรรดาผู้ตรวจสอบพยายามหาโอกาสโต้แย้งกษัตริย์ แต่ความพยายามแต่ละครั้งกลับยิ่งทำให้พระองค์กริ้วและนำไปสู่หายนะ จนในท้ายที่สุดความพยายามตักเตือนก็ถูกขัดขวางและสิ้นสุดลง ขณะเดียวกันในเมืองฉีมีชายผู้หนึ่งชื่อซุนหยูคุน เขาเป็นชายผู้รอบรู้และมีความสามารถ มีกิริยาวาจาไพเราะและอารมณ์ขัน เมื่อทราบว่ากษัตริย์เว่ยแห่งฉีชอบใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือและไร้สาระ จึงคิดหาวิธีโน้มน้าวพระองค์ด้วยวิธีการนี้ ในที่สุดซุนหยูคุนได้พบกับกษัตริย์ฉีเว่ยและทูลว่า ฝ่าบาทข้ามีปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถไขได้ กษัตริย์เว่ยรู้สึกสนใจใคร่รู้และอยากลองพิสูจน์ด้วยตนเอง ซุนหยูคุนจึงกล่าวว่า ในแคว้นฉีของเรามีนกตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง มันไม่ได้ไปไหน แต่อาศัยอยู่ในลานพระราชวังฉีของเรา มันไม่บินมา3 ปีแล้ว และไม่เคยส่งเสียงร้องเลย ท่านรู้หรือไม่ว่ามันเป็นนกชนิดใด กษัตริย์เว่ยรู้ว่าซุนหยูคุนกำลังเยาะเย้ยพระองค์ พระองค์เปรียบเสมือนนก ผู้ปกครองรู้จักแต่ความสนุกสนานโดยไม่ต้องทำอะไร จึงตรัสกับซุนหยูคุนว่า นกตัวนี้ถ้าไม่บินมันจะทะยานขึ้นไปบนฟ้า ถ้าไม่ร้องเพลงมันจะทำให้ผู้คนนับพันตกใจ รอดูกันต่อไป เหตุการณ์หนึ่ง กษัตริย์เว่ยแห่งฉีได้เชิญเหล่าเสนาบดีมาร่วมงานเลี้ยง หลังจากดื่มไป3 แก้ว กษัตริย์แห่งฉีก็หัวเราะเบาๆขึ้นมา แล้วตรัสถามซุนหยูคุนว่า ท่านดื่มได้กี่แก้วแล้ว ซุนหยูคุนรีบตอบในทันทีว่า บางครั้งข้าก็ดื่มมากกว่านั้นเล็กน้อย บางครั้งข้าก็เมาหลังจากดื่มไป 2-3 แก้ว แต่หากดื่มมากเกินไปก็อาจนำไปสู่ผลตรงกันข้ามได้ กษัตริย์เว่ยฉีทรงตระหนักว่าซุนหยูคุนกำลังเตือนเหตุและผล ดังอุปมาอุปไมยในการดื่ม จึงยิ่งประทับใจซุนหยูคุนและแต่งตั้งให้เขาเป็นเสนาบดีชั้นสูง ซุนหยูคุนได้ใช้คำแนะนำสองข้อ ข้อแรก เป็นแรงบันดาลใจให้กษัตริย์ฉีเกิดความทะเยอทะยานผ่านอุปมาอุปไมยเรื่องนกตัวใหญ่ อีกข้อหนึ่งทำให้กษัตริย์เว่ยฉีตระหนักถึงอันตรายของการดื่ม หลังจากได้ฟังคำแนะนำสองข้อของซุนหยูคุนแล้ว กษัตริย์เว่ยฉีก็รู้สึกละอายใจและได้สติ นับแต่นั้นมาพระองค์ก็เลิกดื่มเหล้า เลิกนิสัยเสเพลและเริ่มกลับมาปกครองประเทศ ทำงานหนักเพื่อบริหารประเทศและใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ พระเจ้าเว่ยแห่งฉีเริ่มการปกครองประเทศภายใต้การนำของซุนหยูคุน พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครอง จึงทรงออกพระราชโองการเปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็นของสาธารณชน และทรงสนับสนุนให้เหล่าเสนาบดียอมรับและตอบสนองต่อคำแนะนำเหล่านั้น ที่สำคัญ พระองค์ทรงจดบันทึกความผิดพลาดในอดีต และยอมรับอย่างนอบน้อมถ่อมตน เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข เมื่อเวลาผ่านไป1 ปีจำนวนของผู้ที่เสนอความคิดเห็นต่างลดลง และเกียรติยศของกษัตริย์เว่ยฉีในอาณาจักรก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น ต่อมาพระเจ้าเว่ยแห่งฉีจึงทรงเริ่มแก้ไขการบริหารราชการแผ่นดินของข้าราชการ ทรงเรียกประชุมข้าราชการท้องถิ่นทั้งหมดมาพร้อมรายงานผลสำเร็จและความล้มเหลว พระองค์ยังทรงประหารชีวิตข้าราชการท้องถิ่นที่ไร้ผลงาน รวมถึงเพิกเฉยต่อประชาชน และติดสินบนเพื่อการเลื่อนตำแหน่งและไล่ข้าราชการระดับสูงให้ไกลออกไปจากราชสำนัก พระองค์ยังทรงเลื่อนตำแหน่งและให้รางวัลแก่ผู้ที่ทำงานเพื่อท้องถิ่น และได้รับการยกย่องจากประชาชน นับแต่นั้นมาเหล่าเสนาบดีและขุนนางฉีก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง และซื่อสัตย์สุจริตไม่กล้าปกปิดความผิดอีกต่อไป การบริหารราชการแผ่นดินของฉีจึงได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างมาก ในการคัดเลือกข้าราชการ กษัตริย์เว่ยฉีได้ปฏิบัติตามนโยบายการคัดเลือกสู่ผู้ที่มีความสามารถอย่างแท้จริง โดยไม่คำนึงถึงภูมิหลัง และบรรดาผู้ที่มีความสามารถที่พระองค์ส่งเสริมนั้นมีสมาชิกพระราชวงศ์รวมอยู่ด้วยเช่นกัน เช่นเทียนจีที่ได้เป็นแม่ทัพ และบุคคลที่มีภูมิหลังต่ำต้อยเช่น ซุนหยูคุนผู้เกิดมาเป็นทาสถูกโกนหัวและหน้าตาน่าเกลียด โจจี้ผู้เกิดมาเป็นสามัญชน และซุนปิ้นผู้พิการ หลังจากการแนะนำของซุนหยูคุนแล้ว พระเจ้าเว่ยฉีก็ละทิ้งวิถีแห่งความสุขนิยม และเริ่มปกครองประเทศด้วยหัวใจ พระองค์คอยส่งเสริมให้ทุกคนแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต และปรับปรุงความประพฤติตนอย่างจริงจัง จากนั้นทรงขับไล่เหล่าข้าราชการผู้ทรงอิทธิพลออกจากราชสำนัก กวาดล้างคนเลวในระบบราชการ และแต่งตั้งบุคคลผู้มีความสามารถให้เข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฉีก็เริ่มเจริญรุ่งเรือง ยึดครองดินแดนที่สูญเสียไปและครอบครองอาณาจักรทั้งหก หลังจากการปกครองมาระยะหนึ่ง พระเจ้าเว่ยฉีทรงตัดสินใจ ถึงเวลาแล้วที่จะกอบกู้ดินแดนที่เสียไปก่อนหน้านี้กลับคืนมา พระองค์จึงทรงสั่งกองทัพบุกไปทางตะวันตกโจมตีเจ้าและเว่ย ผลคือเอาชนะกองทัพเว่ยที่จัวเจ๋อและล้อมกษัตริย์เว่ยไว้ได้ ยังผลให้พระเจ้าเว่ยทรงคืนเมืองกวนเฉิงให้แก่ฉีเพื่อแลกกับสันติภาพ รัฐอื่นๆก็กลัวเสียดินแดนก็ทำตามโดยคืนดินแดนทั้งหมดที่เคยยึดมาจากฉีกลับคืนทั้งหมดเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ อันเป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับชาวฉีได้เป็นอย่างมาก ในปีที่ 16 ของรัชสมัยพระเจ้าเว่ยฉี 311 ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าเว่ยได้โจมตีฮั่นทำให้ฮั่นต้องขอความช่วยเหลือทางทหารจากฉี ฉีก็เห็นด้วย แต่ว่าพระเจ้าเว่ยฉีซึ่งตั้งใจจะสร้างความพ่ายแพ้ให้กับทั้งเว่ยและฮั่นจึงตัดสินใจแทรกแซง หลังจากเว่ยได้ล้อมเมืองหลวงของฮั่นเป็นเวลา3 เดือน โดยกองทัพทั้งสองได้รับความสูญเสียอย่างหนัก พระเจ้าเว่ยฉีจึงทรงแต่งตั้งเทียนจีเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และซุนปิ้นเป็นที่ปรึกษาทางทหาร พวกเขายกทัพตรงไปยังต้าเหลียงในทันที ปัจจุบันก็คือเมืองไคเฟิงมณฑลเหอหนาน เมืองหลวงของเว่ย เป้าหมายเพื่อล่อกองทัพเว่ยให้ออกมาช่วยเหลือ จากนั้นก็วางกำลังซุ่มโจมตีระหว่างทาง จนกองทัพเว่ยแตกหนีย่อยยับ ในที่สุดก็สามารถเอาชนะเว่ยที่หมาหลิง และสังหารแม่ทัพฝังเจวียนแห่งเว่ยได้สำเร็จ ชัยชนะในยุทธการที่หมาหลิงทำให้รัฐเว่ยที่เคยทรงอำนาจก็ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ชื่อเสียงและอำนาจของรัฐฉีก็เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง มีรัฐข้าราชบริพารที่เพิ่มขึ้น และในที่สุดก็กลายเป็นรัฐที่มีอำนาจที่สุดในขณะที่พวกเขาเข้าครอบงำรัฐบริวารทั้งหมด บทสรุป ในช่วงแรกๆของพระเจ้าเว่ยฉีทรงรักงานเลี้ยงฉลอง รักการดื่มกินและความสนุกสนาน โดยละเลยกิจการของรัฐ สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความยากลำบากต่อฉีทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่นำไปสู่ความล่มสลาย ต่อมาพระองค์ได้ทรงยอมรับคำแนะนำอย่างถ่อมตน และเริ่มการปกครองประเทศ ด้วยการปฏิรูปอย่างต่อเนื่อง จนรัฐฉีเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นมหาอำนาจเหนือรัฐบริวารทั้งหมด ด้วยเหตุนี้พระเจ้าเว่ยฉีจึงกลายเป็นตัวอย่างเดียวในประวัติศาสตร์จีนของผู้ปกครองที่เปลี่ยนจากทรราชมาเป็นผู้ทรงปรีชาสามารถ จนทำให้พระองค์มีที่ยืนอย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ